ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างยศนะครับ ก็มาทำกุญแจรีโมทนะครับ ให้กับ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Push Start นะครับ ของเดิมเนี่ยลูกค้ามีกุญแจอยู่แล้วหนึ่งดอกนะครับ ต้องการทำเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ว่าเปิดการใช้งานแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ อันนี้เราจะกดตัวใหม่ก่อนนะครับ กดล็อกตัวใหม่นะครับ กดเปิดที่ตัวใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบ smart กันนะครับ อ่ะ ลองกันนะครับ ลองตัวใหม่นะครับ ล็อกรถนะครับ เดี๋ยวเราจะแตะที่ปุ่มนะครับ สังเกตไฟเลี้ยวนะครับ นะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ สอดมือเข้าไปนะครับ เปิดได้ปกตินะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาสตาร์ทรถกันนะครับ ขึ้นรถปุ๊บนะครับ อ่า เหยียบเบรกปุ๊บ ไฟเขียวติดนะครับ ไฟเขียวติด กดสตาร์ทครับ อันนี้เป็นดอกใหม่นะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทดสอบดับเครื่องอีกทีนะครับ ดับเครื่อง ทดสอบกดรีโมทจากด้านในนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อก ล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เราทำนะครับ อ่า เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกทีนะครับ กดเบรกเท้านะครับ กดปุ่มนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ใช้ Ford Ranger หรือว่า Everest นะครับ ที่เป็นระบบ Push Start อยู่แล้วนะครับ อยากจะทำเพิ่มก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้านกุญแจช่างยศนะครับ อ่า จะได้รีโมทสวยๆแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ถ้าใครที่มีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ ไม่มี push start นะครับ เราก็สามารถติดตั้งให้ได้นะครับ ระบบ push start นะครับ ก็จะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นกุญแจไขด้านรูนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นรูกุญแจอยู่ด้านทางนี้ทางขวามือนะครับ เราก็สามารถติดปุ่มแบบนี้ได้นะครับ แต่อันนี้เป็นของแท้มาจากโรงงานนะครับ ระบบ push start ตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับ อ่า สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับ ที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ